ที่เราบริจาคกันเอง โดยไม่ต้องมีใครบอกเลย ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ทำแล้วจะขึ้นสวรรค์ชั้น 5 ชั้น 7 มีไหม ไม่มีเราทำกันเองโดยอัตโนมัติวางเป็นพุทธ เราได้ปัจจัยเพิ่มเติมอีก 8,980 บาท มีค่าอาหารเพิ่มเติมถวายวัดได้อีก 5,000 บาท รวมเป็นปัจจัยผ้าป่า 21,280 บาทครับ สาธุบริวารผ้าป่า 2,860 บาท
860 บาท เดี๋ยวขอร่วมอนุโมทนา
เดี๋ยวขออนุญาตกรรมการผมขอนับนิดนึงน้อย เดี๋ยวเอาไว้ต่ำเดี๋ยวผมสับสนขออนุญาตนะครับ
จ้ะจ้ะ
ศาลาอเนกประสงค์ เรามีปัจจัยมาจากสถานี 7,400 บาท ได้เพิ่มเติมที่วัดอีก 4,500 บาท จึงเป็น 11,900 บาท ชำระหนี้สงฆ์ 3,919 บาท และกฐินของวัดสีเกา 6,870 บาทครับ สาธุ รวมเป็นกฐินและผ้าป่าของวัดสีเกาจังหวัดตรังแห่งนี้ เราได้ปัจจัยถวายวัดไว้ 46,829 บาทครับ สาธุ 46829 เอาละบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ ขออนุญาตกราบเรียนท่านพันตำรวจโท